บางละจันคืนพระจันทร์งามเด่นดวงพระยันทำเย็นในยุทธภูมิสงคราม
เฮ้ย
อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Forest ครับกับผมสตีฟล็อกแปดนาวิกแล้วก็คุณลุงเอิร์ธครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับลุงเอิร์ธ
อ่ะวันนี้เราจะมาทำปืนผาหน้าไม้ครับผม
ปืนบาดหน้าไม้เราจะมาหาชิ้นส่วนปืนกันนะครับในช่วงนี้นะฮะแต่ว่าปปัญหามันมีอยู่อย่างเดียวเลยดิ ผมจำได้ไม่หมดเลยดิ
อย่างเดียว
ไอชิ้นส่วนปืนเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเราค่อยๆหาไปแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลุง
ใช่
ครับ
ไอห่วงยางนี่ถ้าเราเอามันลงน้ำมันจะคุณว่ามันจะลอยหรือมันจะจม
ไหนอ่ะ
เนี่ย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 
ไปผมว่าจมอ่ะ
จมเหรอ แต่คุณว่าว่ามันจะลอยหรือมันจะจมผมจะถ่ายมันไป
จม
จมเหรอ
จม
ห่วงยางมันต้องลอยน้ำดิ
เฮ้ยไม่จริงอ่ะโอ้โหดัง
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยลอยลอย
ดังแม่งอย่างกับก้อนหิน
ลอย เฮ้ยมันลอยเว้ย
ลอยจริงเลยวะ
ทำไปเล่นไป
กระโดดขึ้นไปยืนได้ไหม
ไม่
เออว่ะแม่งลอยว่ะ
ไม่ลอยเฮ้ยโดดได้โดดได้ เหยียบเหยียบมันได้อ่ะเหยียบมันแล้วกระโดดอ่ะ เจเดี๋ยวกูเจอฉลาม เกมนี้มีฉลามด้วยทำไปเล่นไป โอ้โหฉากนี้แสงตีเข้าหน้า frame rate เหลือห้าสิบกว่า เอ้ยอันนี้สมอเรือไว้ลุงเว้ย
ว่ามันลอยได้ไหม
อะไร สมอเรือเนี่ยนะ โอ
ว่ามันลอยได้ไหมลองลองเข็น
้ยลุงเอ้ยถามเลยแปลกๆ อ่ะ เดี๋ยวผมจำผมจำจุดแรกกับจุดที่สองได้ดี
ผม
ว่ามันอยู่ไหนผมเบงเบงแป๊บ เป๊ปซี่ด้วย อ่ะ สดชื่นแล้ว
โอเค
เอ้ยนะ
โอ้ย
ผมเดี๋ยวนะ มึง ยืนนิ่งเหรอ ยืนนิ่งเหรอ แซมยืนนิ่งเหรอฮะ
ทำไร
มีการพับจอเกิดขึ้น
ไอ้โค้กเก็บไม่ได้เหรอวะ
มันก็ป่องเปล่าคุณจะไปเก็บได้ยังไงล่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่โค้กไม่ใช่โค้กน้ำอัดลมแหม
ปะโถเอ้ย
เรา
น้ำอัดลม
เรายังไม่ได้สปอนเซอร์ได้ขนาดขนาดนั้นได้ยังไงไม่ได้
เออ
นะถ้าโค้กได้ยินอยู่ก็ฟังอยู่ก็สนับสนุนได้ครับทางอีเมล
น้ำน้ำดำน้ำดำ
น้ำน้ำอัดลมสีดำ
มาแล้วพวกมาแล้ว
<laughs> ถ้าอยากรู้ว่ามันยี่ห้ออะไรก็
ซูบารุซูบารุ หวัดดี
ยี่ห้อไหนจ่ายก็ยี่ห้อนั้นเลยครับ
นี่แหละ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 ทำเป็นเข้ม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 
กอลัมกอลัม ไม่แน่ แหวน แหวนของข้า ผมไม่มีชุดเกราะเลยวะ
ของรักของข้า
ลุงมีระเบิดไหม
นี่ครับ
ไป
ไปไปบึ้มกันดีกว่า
จุดแรกนะครับคุณผู้ชมผมผมจำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้ ชื่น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  นี่เลย ไอเห็ดกินได้วะกินอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เห็ด นี่มันดอกไม้ให้ตายเถอะ
หมุนไพรหมุนไพร
บ้านห่างจระเข้
เฮ้ยมันเก็บได้เรื่อยๆเลยเนี่ย ลงดูให้ทีอันนี้เบอร์รี่สีอะไร สีขาวกินได้ปะ
ผมมองไม่เห็นว่ะ
สีขาวสีขาวกินได้ไหม
ของผมเห็นเป็นสีแดงสีขาวกินไม่ได้กินได้แค่สีน้ำเงินอย่างเดียว
อ้าว
นี่ดอกไม้สีเหลืองเอาไปทำเป็นพยาบาลได้ปะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะเห็นมันขึ้นรูปบวก
มันเก็บหรือเปล่า ดอกไม้สีฟ้า นี่ครับคุณผู้ชมจุดจุดทำปืนจุดแรก เอ้ยจุดอุปกรณ์ปืนจุดแรกนะครับอยู่ตรงนี้ ลงระเบิดมันโลด กดตัว ซี วางไว้
โอ้ย
เอาถอย โอ้โห
ตายพอดี
ลง มันลงหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเชื่อได้อยู่ได้อยู่
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับได้มาแล้ว
เก็บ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 
ก็จะมี นี่นะครับโอนกัน นะครับนี่เลย เป็นเป็นเป็นด้ามปืน
อยู่ตรงไหน
แล้วก็นาฬิกาที่ต้องใช้ไหมไม่น่าจะต้องใช้
ไหนอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไป ผมได้แล้วอ่ะ
ก็ได้แล้วนะแต่มันหาไม่เจอ
มันอยู่ข้างๆดาบอ่ะคุณลุง
มันอยู่มันอยู่ซ้ายมืออ่ะข้างไฟฉายเลยอ่ะ ได้ยังลุง
อ๋อโอเคโอกันพาร์ทสองออฟ
อ๋อนี่ได้ทุกคนเลยเหรอเนี่ย
ได้สิ
เนี่ย ชิ้นส่วนต่อไปลุงเราต้องนั่งเรือไปเลยอ่ะชิ้นส่วนเนี้ย
เดี๋ยวระเบิดผมเดี๋ยวนะผมดูก่อน แผงวงจรเหล้าเหรียญ
มี
นาฬิกา
มีระเบิด
โอเคพร้อม
แผแผงวงจร อะไรนะ
เหล้าเหรียญนาฬิกา
แล้วแผงวงจรตรงไหนวะอ๋อนี่ไง เหล้า เหรียญอยู่ไหนวะลุงเหรียญอยู่ไหนวะ
เหรียญอยู่ข้างยา
เหรียญนาฬิกา อ่า อีกอีกอันหนึ่ง แผงวงจรเหล้าเหรียญ นาฬิกา อ่า <laughs> เราไม่เก็บนาฬิกาเพิ่มเลยอ่ะ นี่นี่นี่เก็บให้หมด
อาหัวชา
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเรานั่งเรือไปจุดต่อไปเราจำเป็นต้องนั่งเรือไปนะครับผมทุกคนครับผม
โอ้ย
ขอให้ทุกคนนั่ง
วิ่งไปได้ไหม
ฮะ
วิ่งว่ายน้ำไปได้ไหม
ไม่เอาเรามีเรือก็นั่งนั่งเรือดิ
เห็นสภาพเรือแล้วไม่อยากจะไปเลย
<laughs> คุณแข่งเรือแพ้ผมไง ก็เข้าใจอ่ะคุณ คุณยังไม่ได้โอ้โหเจ็บเลยกูแบบนี้ คุณยังไม่ได้กราบเรือผมเลย ไปลุงพายเรือพายเรือ
เห็นท่าลงแล้ว
ไป
เดี๋ยวผมล้างล้างเตือล้างดาบก่อน ไปพาย นั่นน่ะเกาะเกาะอีกฝั่งนึงอ่ะเกาะฝั่งนู้นอ่ะ ไปเลย เอาถอยเอาถอยพ่อแม่พี่น้องครับผมถอยครับผม เอาขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย ขวาอีกขวาอีกขวาอีก อ่า เอาตรงเลยตรงตรงตรง เอาขวาขวาขวาเยอะไปขวา ขวาเยอะไปเฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย เออนั่นแหละเออแหละตรงตรง
เอาทางขวา
ออกเรือได
ออก้เรือได้
ดึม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 
ทำไม ทำไมมันมีแต่เพลงนี้มันไม่มีเพลงอื่นเลยวะ
เอาเพลงอื่นเอาเพลงอื่นเหรอ
มีเพลงอื่นไหม เพลงวันพีซอะไรเงี้ย
เพลงวัน วันพีชร้องไม่เป็นด้วยเลย
จะให้ผมร้องเลยเดี๋ยวเพลงเขาขายไม่ออก
เวลาเวลาผมออกเรือเนี่ยไม่ว่าจะเกมไหนผมก็เธอดึมดึมเธอดึมดึมเธอดึมดึมเธอดึม
อ๋อนี่คือผมร้องโดยไม่ได้นัดหมาย
คือผมผมทำ channel มาเกือบจะสองปีแล้วผมก็เนี่ยเพลงเนี่ยสองปี แต่มันแต่แต่เรือมันก็ต้องเพลงเนี้ยนะ
รู้จักโดยทั่วกัน
ถ้าผมฟันเรือทิ้งเราจะกลับยังไงเนี่ย
ก็ว่ายน้ำกลับ
โดนหลามแน่นอน โดนพี่หลามแน่นอนครับผมน่าล่วงตรงนี้แล้วก็
เรือมันก่อไฟได้ด้วยนะผมเคยลองแล้ว ไฟไม่ไหม้เรือด้วย อ่า โอเค เราเจอบรรดาเต่าเต่า
นี่ไงฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเอาเนื้อฆ่าแม่งฆ่าเต่าแม่ง
เดี๋ยวผมหาหลุมแป๊บ
โอ้โหมึงโยนกระดองทิ้งอย่างนี้เลยหรือ
หลุมอยู่ไหนวะลุง
ไม่รู้เนี่ยเกาะนี้เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ย
นี่ไงหลุมนี่ไงหลุมใช่ปะวะไม่ใช่
ไม่ใช่ อ้าว หาหลุมไม่เจอ
มาถูกเกาะหรือเปล่าครับกัปตัน
<laughs> หรือว่าเกาะฝั่งนู้นหรือเปล่า
เออคุณมาถูกเกาะหรือเปล่า
ว่าไงครับกัปตัน
มันมีอีกเกาะหนึ่งอะ
หาดีๆก่อน
เจอไหม
ฆ่าเต่าก่อน
สุดท้ายจะวืดครับกัปตันครับผม
<laughs>
<laughs> งานนี้น่าจะวืดครับผม
ไม่น่าจะใช่กัปตันนี้ เอ้ยไม่ใช่ น่าจะใช่เกาะนี้นะกาลาสี ไม่ใช่แล้วล่ะ เกาะนู้นแล้วล่ะ ผมว่า
โอ้โหหลุมปูลมเพียบเลยครับกัปตันครับผม
กาลาสี ผมว่าชัวร์ล่ะ
ครับ
<laughs> วืด
วืดนะครับผม
เกาะนู้นเกาะนู้นแล้วเราจะขึ้นเรือกันยังไงเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหขอบคุณครับเหยียบหัวจ่ามาเลยเมื่อกี้
เยี่ยม เยี่ยมหัวผมขึ้นไปเลยเอ้ย
เดี๋ยวผมจะว่ายน้ำไปแล้วกัน
เฮ้ย คุณมาพายเรือ คุณเหยียบหัวผมขึ้นไปดิเดี๋ยว
แทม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 
พายเข้าไปให้
มันพายคนเดียวได้ด้วยเหรอ ลุงมัน
นี่ไง
พายข้างเดียวนะ
ผมกระโดดขึ้นมาเลยผมนี่วิชาตัวเบา
ฮึบฟึบอ่าเอาขวาหน่อย ขวาหน่อย ไม่ขวาไม่หน่อยอ่ะ ขวาเยอะๆ ขวาเยอะๆ เออ ขวาเยอะๆ ขวาเยอะๆ เยอะอีก เยอะอีก อีก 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 อ่ะตรงอ่ะระวังนะ ระวัง ระวัง ระวังหิน อาจจะขวาจะซ้ายก็ได้แล้ว แล้วแต่
แทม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 
เราเรามาสัมภาษณ์กะลาสีเรือตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
คุณลุงครับ ไม่ทราบว่าพายเรือมาตรงนี้นี่กี่ปีนะครับผม
ครับผม โอ้ยตายมาตั้งแต่เกิดเลยนุ่ม
<laughs>
โอ้โหเกิดมากูไม่ได้ยืนเฉยๆกูมาอย่างเดียว
โอ้โหพายพายพายออกมาเลย
แล้ววิวไม่ดีด้วยเหมือนนั่งเหมือนนั่งเก้าอี้เครื่องบินแล้วแบบติดตรงปีกอะมองอะไรไม่เห็นเลยแม่งติดบันไดอะดูดิ
<laughs>
แม่งไม่เห็นวิวเลย
เรามาสัมภาษณ์ฝั่งนี้บ้างนะครับ สวัสดีครับแซมครับ
สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าสาวๆเยอะนี่เป็นความจริงไหมครับ
ไม่เป็นความจริงครับผม คนเดียวครับ
ไม่เป็นความจริงเหรอครับ แล้วแล้วแล้วคนเดียวที่ว่านี่ชื่ออะไรครับ
ไม่เป็นความจริงครับ
อ้า
ชื่อ
บอกไม่ได้อีกอะดิมันไม่มี
ชื่อชื่อน้องฝ้ายครับ
อ้าเฮ้ยเฮ้ยลุงเฮ้ยแซมแซมมันเป็นครั้งแรกเลยว่ะที่มันยอมรับว่าแสดงว่าคนนี้เอาจริง
อ๋อ
แล้วแล้วสัม
ผมผมก็คนเดียวนี่แหละ
แล้วสัมภาษณ์ครับถ้าสมมติว่าจ่าข้ามน้องฝ้ายไปแดกนี่แซมจะคิดยังไงครับ
เจโด
กูจะบุกไปบ้านจ่ากูจะยิงจ่าเลยครับ
<laughs> ใช้อะไรยิง
<laughs>
แม่งโคตรโหดเลย
ครับผม ใช้อะไรยิงครับ
ครับ อะไรครับ
จะใช้อะไรยิงผมครับ
ผมจะใช้ปืนของผมนี่แหละ
ปืน
ปืนที่กำลังจะทำเนี่ยครับผม
ผมจะใช้ปืนของผมนี่จะยิงเข้าตูดจ่าเลยนะ
ปืนที่กำลังจะทำเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยว่ามันตรงไหนบ้างเนี่ยชิ้นส่วนเนี่ยจำไม่ได้เลย เราต้องไปศึกษากันเพิ่มเลยครับ
เราก็ไปเท่าที่เรารู้ก่อนแล้วกัน
เราเราก็ไปไปเรื่อยๆแล้วเราก็ Google ไปด้วยเราก็ดูไปด้วย ผมว่าเกาะผมว่าน่าจะชัวร์นะเกาะนี้ ค่อนข้างชัวร์ครับ
ว่าเราควรเปลี่ยนเรือนะจริง
เออผมว่าเราน่าจะทำเรือใหม่ที่ลำเล็กกว่านี้
นี่เหมือนพายบ้านมาไงไม่รู้อะ
คุณลุงอย่าเพิ่งพาย
<laughs> พายบ้านมาเลยเหรอ
เออ เออจริงนะมันเหมือนเหมือนมีบ้านอ่ะก็คือผมว่าเราทำบ้านบนนี้เลยดีไหม บนเรือเนี่ย
เออแล้วก็ตั้งพวก ที่พงที่พักบนนี้ save แม่งบนนี้กินนอนบนนี้ขี้บนนี้เลยครับจ่า
เฮ้ยบนนี้เลย
เออ ว่างั้นแหละจะได้ไม่ต้องระแวงไอ้พวกซูบารุนี่ด้วย
เฮ้ยนี่ไงลุงผมเจอหลุมแล้ว
เลยครับจัดการ
เฮ้ยผมขออนุญาตระเบิดมันได้ไหม
บอมบาด้า
นี่ไงมันมันยัดระเบิดได้ เฮ้ยถอยถอยถอย
เฮ้ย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 
โอ้โหกระจุยกระจาย
โอ้ยหิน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 
นี่ไงชิ้นส่วนปืน เฮ้ยมีกระสุนด้วย <laughs> โอเค
หมดแล้ว ไหนต่อ
เราได้ กระสุนปืนมากับ กับไอ ท่อท่อปืนอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
พอปืนก็เรียกลำกล้องครับผม
เออ เออลำ อ้าว ท่อท่อปืนเกี่ยวอะไรกับลำกล้องอ่ะ
ลำกล้องปืนไงครับ
เราไม่ได้ทำเราไม่ได้ทำ
ก็เขาเขาเรียก เขาก็เรียกลำกล้องแหละ
เราไม่ได้ทำกล้องเราทำปืน
โอ้เออโอเคขอบคุณมากครับคุณแดงมากขอบคุณครับ
<laughs>
ไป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 
ต้องต้องทุบสักทีนะคุณลุงใช่ไหม
ต้องถูก
เออ ถามแบบนี้มันต้องทุบสักที
ไปลงลงไปกับตันบ้างคราวนี้
แต่เรื่องของเรื่องคือผมหาลำกล้องไม่เจออยู่ไหนอ่ะ
ผมก็ไม่รู้มันเราเก็บมาแล้วแหละ
อ่ะคุณเก็บคุณลุงยังไม่เก็บเหรอ
เก็บมาหมดแล้วในหลุมอ่ะ
เออก็มีแค่นั้นแหละ
ผมเหมือนได้ของชิ้นเดิมไงไม่รู้อ่ะ มันสุ่มปะ
มัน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 จะเล็กๆหน่อยอ่ะไอของทำปืนเราเก็บมาแล้วไม่ต้องห่วงหรอก
ส่งก็เดี๋ยวได้มาอีกรอบแน่เลยผมเนี่ย
<laughs> อ่ะเราไปจุดต่อไปครับ
โอการแอมโม
แอม
ขึ้นฝั่งตรงนู้นเลยนะกาลาสีแซม
ฮะ
ขึ้นฝั่งตรงนู้นเลยใช่
นี่เหรอ ขึ้นฝั่งธงนี่เหรอ
ใช่ใช่ แล้วแล้วคุณบอกว่าครั้งที่แล้วคุณบอกว่าคุณ คุณคบกับคิตตี้อยู่มันหมายความว่าไงวะ
เฮ้ยผมเลิกแล้วกับคิตตี้
อ๋อมันเยอะก็อย่างเงี้ย
เฮ้ยผมเลิกกันแล้ว เอาจริงๆผมเลิกกันแล้วจริงๆผม
เลิกกันเพราะอะไรครับ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว ไอ้เหี้ย
หลายเรื่องว่ะ มีที่ไหนอยู่ดีๆแม่ง unfriend ผมแล้วบอกหาว่าผม unfriend เขาไอ้สัตว์มึงบ้าไปแล้ว
เยอะเคสเต็ปเยอะจริงๆ
ผมเป็นคนเดียวนี่แหละ
อาจไม่รอพอ
แต่คือความจริงแล้วคือคุณคุณแซม unfriend ใช่ไหม
เปล่าครับเขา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 บล็อกผม
โอ้ยใช่ใช่เหรอ
ให้เธอเลี้ยวแต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรักหมดหัวใจ
เฮ้ยมีเหล้าอยู่ในหัวกะโหลกด้วย
ไม่ชอบไม่เป็นไรจะขอให้ฉันได้โฆษณาตัวเองสักหน่อย
อืม
อ่า
ต่อไปคือ
อาจจะดูไม่ดีนะแต่ร้องเพลงเพราะทำให้เธอยิ้มหัวเราะทั้งวัน
คุยคุยเรื่องคุยเรื่องอื่นได้ไหม
ดูแลก็ได้เอาใจก็ได้อาจไม่หล่อเท่าไรแต่หัวใจฉันหล่อลือ
ไม่จบ
บอกเลยว่าหัวใจผมหล่อจริง
คุณลุงพาพาไปหลุมที่แล้วอ่ะ
อ๋อนี่
แต่ผมไม่ชัวร์นะว่าหลุมนี้จะมีหรือเปล่าอ่ะ
โอ้รอบที่แล้วเราก็มาวืดกันทีนะครับหลุมเนี่ยผมจำได้
เอ่อถ้าวืดอีกอีกรอบหนึ่งไอ้ไอ้หลุมนี้มันจะสร้างประสบการณ์ให้เราได้มากเลยเนี่ย แต่ผมว่ามันน่าจะมี
ครับ จากเซนละ ถ้าไม่มีก็คือว่า
ปามาก่อน
หลุม มีหลุมต่อไปในใจแล้วหรือยังครับ
มีครับมีแล้ว
ผมนี่สิบแปดหลุม
เฮ้ยมันใช่ตรงนี้เปล่าวะเนี่ย
อ้าวเฮียลุง <laughs> ลุงยังไงเนี่ย
ต้องวิ่งกลับไปอีกว่ะผมพากลับมาผิดทางเนี่ย
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวผมล้างตัวแป๊บนะ
เปล่า
ตัวผมเปื้อนเลือด โอเคสะอาดละ
มันก็อยู่แถวๆนี้ไม่ใช่เหรอ
ผมว่าไม่น่าใช่นะ
หรือเราหลงทิศหลงทาง
ลุงไงอะ
ว่าเราน่าจะหลงมานั่นน่ะต้นไม้ใหญ่อยู่นู่นน่ะนะ เราต้องวิ่งเนี่ยสวน ตอไม้นี้กลับไปทางตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็กลับไปอีก
กลับไปอีกเหรอ
เออผม
ไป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 
เดี๋ยวผมขอดื่มน้ำอัดลมแป๊บเหนื่อย
ดื่มด้วย เราของเราเริ่มหมดแล้วเราต้องลงถ้ำอีก เฮ้ย
แกเผา
ไม่จำเป็นแล้วล่ะ เรามีกระเป๋า ช็อกโกแลต
ไอ้หลามไอ้หลามไอ้หลาม
เราล่าฉลามได้ไหมลุง
ฉลามมันมีศพฉลามเกยตื้นนะถ้าจะล่าอย่างงี้ก็ไปหาศพเอาดีกว่า หรือว่าอยากจะลงไปบู๊
ผมอยากบู๊อ่ะ เราจะลงไปบู๊ทำไมทำไมเราไม่เอาธนูยิงมันล่ะ เฮ้ยเฮียสองตัว
โอ้เสียดายยาว่ะ ข้าวก็เก็บไม่ได้
ฉลามนี่ผมยังนึกไม่ออกเลยว่าจะสู้มันยังไง ถ้าจะลงต้องลงไปในน้ำอ่ะ
เดี๋ยวผมผมไล่ตีเฮียแป๊บ
มีน้ำเลยว่ะอะไรวะ
เอ้าอะไรวะ เมื่อกี้เจอสองตัวทีเดียว
ผมวิ่ง
อีน่ะ
ล่วงหน้ามาก่อนว่าใช่หรือเปล่าจะได้ไม่วืดกันอีก
โอเค ใส่ก่อนหนังเฮียเรียบร้อย
ผมว่าหลุม ผมว่าหลุมแรกที่เราไปวืดกันอ่ะมันย้ายว่ะ ไอ้ตรงเมื่อกี้ถูกแล้วแต่ว่ามันรีมูฟหินออกเอ้ยรีมูฟหลุมออก ย้ายไปที่อื่น มีมีหลุมหลุดจากทีเอสบอกว่าเนี่ยโหล
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดไม่
โหล
ผมกำลังใช้ผมใช้สมาธิอยู่
ผมฟังอยู่ผมฟังอยู่
เมื่อกี้ผมไล่ไล่เฮียอยู่ผมลืมเลยเนี่ย
เนี่ยมัน
เนี่ย
ไม่ใช่แล้วอ่ะมันกลับมาตรง ตรงที่เราสร้างเรือแข่งกันแล้วเนี่ย
เนี่ยนี่ก็กินแล้วไม่ค่อยขึ้นมันต้องเนื้อกระต่ายกินได้แล้วขึ้นเยอะ
มัน มันกำลัง
หลุม
มันกำลังจะมืดอ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปนอนดีกว่าลุง
ครับ
ตื่นเช้าพรุ่งนี้มาเราลุยกันใหม่
หลุม แต่มีหลุมอยู่ในใจอีกหลุมนึงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มีอีก
เพราะผมไม่รู้ละ
เสร็จปุ๊บเราก็ต้องช่วยช่วยกันดูอ่ะ
เฮ้ยถึงบ้านแล้วอ่ะ
เราต้องช่วยกัน Google อ่ะ
ตามกูเหรอ
นี่ นี่ นี่ไม่บอก นี่ นี่ไม่ฟอร์มไม่อะไรทั้งนั้น กูดู Google <laughs> คือ Google ก็บอกว่า Google เลยอ่ะ
ไม่รู้
เราไม่รู้จริงๆครับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันจะมาเผาบ้านเรา
เฮ้ยไหนพอชิบหายแล้วผมออกไม่ได้แล้วเนี่ย
ไง นี่ไงนี่ไงมันนี่ไงมันดูดิดูดิออกมาดูดิมันจะเผาบ้านเรา
มานอนก่อนนอนก่อน
หายแล้วบ้านเราออกทางไหนเนี่ย
เฮ้ยนอนก่อนทุกคน
ฮะ
บ้านเราเนี่ยไม่ตายเลยเหรอ
แซมสันนอนก่อนเร็ว แซมนอนก่อนนอนก่อน
นอนแล้วเนี่ย
โอเคเช้า ลุง
ครับ
พาไปพาไปตรงที่ เรา เออเรามื้อเที่ยงก่อนไหม มื้อมื้อเที่ยงหน่อยแซมมื้อเที่ยงหน่อย จุดไฟจุดไฟ ลุงพาไปที่เรากินน้ำมาลุง
ที่เรากินน้ำไหนอ่ะ
ที่ที่เราไปที่เราไป ที่เราโผล่จากหลุมออกมา ลุงจำได้ไหม
ผมอยากรู้ออกมาแล้วยังไงต่อครับ
เออที่เราโผล่ไม่ไม่ที่เราโผล่จากถ้ำออกมา
คัดจมูก
แล้วเราจะโผล่กะโผล่มาตรงแม่น้ำอ่ะ มันจะมีที่เดียวอ่ะแม่น้ำที่เดียวอ่ะ
มันมีเป็ดเยอะๆ
แล้วถ้ำถ้ำที่เราลงไปมีอะไรบ้างอ่ะ
ที่เราไปเอาคาตาน่าเนี่ยแหละมั้ง
กระต่ายนี่เอามาย่างได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยผมรู้สึกว่ากระต่ายตัวใหญ่ขึ้นปะวะ
เออมันเออตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ย
ตัวใหญ่ขึ้นจากที่เราวิ่งเจอกันตามแบบพื้นป่ะ
เออ มันโตขึ้นอ่ะ
เออตัวใหญ่ขึ้นจริงนะเนี่ย
นี่ไงไอกระต่ายกับไอแรบบิท เฮ้ยลุงอย่าไปจับมันอย่าแดกลุง
เอ้ยเอ้ยอย่าไม่แดกโอเค หยิบขึ้นมาดู
มันเป็นสัตว์เลี้ยง
โอ้โหนี่เห็นไหมเต็มหลอดเลยผมบอกแล้ว
โอ้เต็มเลยว่ะ
เออทีเดียวแค่นั้นเต็มหลอดเลย
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
โอ้โหแย่งกันกินใหญ่เลยลงน้ำ
โอ้โหน้ำอ่าไม่
จิบหายแล้วไม่เหลือ
ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือ
หมด
กินได้อึกเดียว
โอ้ขาเขอนี่เอาไปทิ้งได้ไหม
ไอ้บ้าเอ้ย
ไม่ห้อยซะ
เดี๋ยวมันมันดับไฟไงอ่ะ
ครับไม่ได้ครับ
ไม่ต้องดับหรอกไม่รู้จะดับไปทำไม
ไปลุง
ยังนึกไม่ออกเลยถ้ำที่เราลงไปแล้วเราขึ้นมาเนี่ยในถ้ำมีอะไร
นี่ไงนี่ไงตรงนี้ไง เจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อที่มุดขึ้นมาจากน้ำเนี่ยนะ
อ่านี่แหละมาตามผมมา ที่มันมีเป็ดเยอะๆนี่แหละ เฮ้ยลุง รู้ไหม
เอา
ฝิ่นนี่ย่อมาจากอะไร
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยแม่งฝิ่นชัดๆเลยเนี่ยเนี่ย
อะไรวะเมื่อกี้
ปิด
คุณเชื่อไหมว่ามันคือฝิ่น
เดี๋ยวผมลองปอกเปลือกดูก่อน
ลุง
ผ่าน
ลุงว่าใช่ฝิ่นไหมเฮ้ยกินได้ว่ะ
แม่ง
ได้เลยกินกินน้ำต่างหากเลย
อ๋อกินน้ำ อ๋อกินน้ำ
จ่ามั่ว
ลุงรู้ไหมว่าฝิ่นฝิ่นนี่ เพี้ยนมาจากคำว่าฟินนะรู้ป่ะ
อ๋อก็คือว่าฟิน
ฟิน
ฟิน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 เงี้ยนะ
ฟินฟินฟิน
คนโบราณนี่ก็
เนี่ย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 ช่วยกันหาหลุมหน่อยแถวนี้แหละ
หาน้ำกินก่อน
ดูแลก็ได้ เอาใจก็ได้ อันไม่หล่อเท่าไร แต่ว่าใจฉันหล่อเลย
คนนี้แม่งไม่มีอะไรเลย
หายากจังวะ หลุมตรงนี้
วางนี่ก็เดินถ้าตกใจ
เอ๊ะ หลุมมันอยู่ไหนวะ
หลุมโหล
โหล
ในหลุม ในหลุม
เปล่าผมเรียกหลุมมาเผื่อมันจะตอบ
โอ้
โถ่เอ้ย
ขอบคุณครับลุง
เออ
เยี่ยมเลย ช่วยได้เยอะ
ไม่ได้ <laughs> มีประโยชน์
มีประโยชน์
เออ
เดี๋ยว
ว่า
ไอ้คำว่าแถวๆนี้ของจ่าเนี่ยมันไกลไปปะวะ
โอ้โห
มันมัน
ไหนๆก็มาแล้วแม่งกูเจอกระเป๋าไปหากระเป๋าก่อน
มัน เฮ้ย แซมช่วยกันหาหลุมกันดิ ทำไมทำเพื่อส่วนรวมบ้างดีวะ
โอ้โห
นี่ไงผมเดินมาหาหลุมเนี่ย
หลุมบ้านมึงนี่มันอยู่แถวนี้
<laughs> เฮ้ยใครร้องอ่ะเสียงใครร้อง
มึงไม่ต้องไปสนใจเนี่ย แบบสาวๆร้องกันอย่างเงี้ย
เนี่ยไม่มีผมมีคนเดียว
ปีนต้นไม้ดูแล้วโอ้ยช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะ
เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวก็
ช่วย
ช่วยได้เยอะ
มาถามผมอีกว่าอินดี้คือใคร
ช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะกูลงก่อน
ลุง
ครับ
ผมว่าเราหาไม่เจอแล้วล่ะ เรา Google เรา Google นะ
เออมันหาไม่เจอจริงมันต้นไม้มันเยอะเกินมัน
แต่แต่มันแถวเนี้ยผมชัวร์มากอ่ะ ผมชัวร์มากว่าแถวนี้แน่นอนอ่ะ
ขนาดชัวร์มากแล้วเนี่ย
ใช่ผมชัวร์มากว่า
นี่ถ้าไม่ชัวร์ก็คงมืดอีกรอบวันนี้ชัวร์
ผมผมชัวร์มากว่ามันแถวนี้ แต่ผมผมไม่ชัวร์ว่ามันอยู่ไหน
แถวไหน <laughs> โอเคผมหาต่อไป
ไปลง Google ดีกว่า